You now. I need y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 ou.
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนก็อยู่กับช่อง Black Ranger นะครับทุกคน สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ขอเสียสละเวลาอันน้อยเพื่อกดติดตามให้ช่อง Black Ranger ด้วยนะครับทุกคนสำหรับใครที่กดติดตามแล้วเนี่ยนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับผมทุกคนคลิปนี้ก็สุ่มกาชา 7.5 ปีอีกแล้ว แต่ก็ ผมควรลุ้นตัวอะไรดีครับทุกคนก็ บอสจระเข้ก็ได้แล้ว ซัลลี่ดาวินชีก็ได้แล้ว มูนดูริยังก็ได้แล้วที่สำคัญคือหน้าไม้ ก็กำลังจะปั้นได้แล้ว ขอบราวเทพยุเอ้ยไม่มีว่ะในตู้ 7.5 ปี ขอตัวอะไรดีอ่ะเดี๋ยวขอดูนิดนึง ขอตัว อะไรก็ได้ที่มันแบบกากๆมาสักหนึ่งตัวดิ เอามาทุกตัวนั่นแหละอะไรก็ได้คือเอามานะครับก็ อยากได้อะทุกคนก็เอาตัวแบบถ้ามีเทพยุทธ์8ดาวก็โอเคนะไอ้บาวโกลเด้นคิงนะนั่นแหละก็มีอยู่ผมว่า นะก็โอ้โหโอเคเลยโอเคก็เอาไปย่อยนะครับก็หรือว่าหาตัวมาตีบวกโอ้โห โอเคก็ นั่นแหละออกอะไรก็ออกครับทุกคนผมไม่ได้ลุ้นนะครับก็ หรือว่าจะออกเป็นตัวดีๆอันตราก็ได้นะ เอาไม่ดีครับตัวนี้ก็ยูนิคอร์นบลาว ยุคหินบ๊อบโอเคก็ ประมาณนี้นะครับก็หมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวกาชาเฮ้ยเดี๋ยว ตัวมันเป็นเศษอยู่ว่ะตัวมีประมาณ53ใบนะครับก็ เราจะเล่นด่านไหนให้มันหายอีก2ตัว ก็ไม่น่าจะมีนะครับก็ผมว่าลองกดไหมหนึ่งครั้งสักหนึ่งครั้งดีไหม โอเคมากดเลยสักครั้งหนึ่งนะครับก็ อยากได้ตัวของถ้าเลือกได้นะก็อยากได้ไอมูนกันบินนะครับมูน อะไรวะอีนั่นแหละหิมะหนึ่งตัว ไม่ใช่มูนตัวนี้ไหม สุดยอดGM ขอมูนก็ได้มูนแต่ความจริง GM ก็เป็นคนที่พูดดูเรื่องมันนะครับก็ นั่นแหละ ก็วันนี้นะครับจบลีกอยู่ที่ประมาณลีกอะไรอะเพชรทอง2นะครับก็เดี๋ยวผมขออัปเกรดอันนี้นะครับผมรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายใจหรือแบบมันไม่สนุกเลยถ้าผมเห็นมันเป็นแบบนี้คือ คันไม้คันมือนะครับคืออัพได้ไม่อัพนะครับโอเคมาก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวของซัลลี่ปืนช็อตกันนะครับโอเคครับทุกคนผมก็จะไปตีบวก เกียร์ให้มันเลยคือตอนนี้ไม่มีเกียร์ให้มันใส่แล้ว เฮ้ย เกียร์ก็ขาดแคลนอาหู โอเค เราจะไปเล่น PVP กันนะครับ ก็ จบอยู่ที่ลีกทอง2นะครับ ก็ลงมาที่เงิน1ก็ต้องใช้ระยะเวลาในการไต่ขึ้นไปอีกนะครับ ก็โอเคมาเราก็เล่นหาทีมเล่นสักนิดนึงนะครับ ก็ ทีมไหนดีอ่ะ ทีมนี้ดูโอเคนะครับ ทุกคนโอเคมาสู้กับทีมนี้แล้วกันนะครับ มาถึงทีมฝั่งนู้นนะครับ โอเค ทีมผมจะสู้ได้หรือเปล่านั่นคืออีกเรื่องหนึ่งนะครับ โอเค มาก็สู้กับทีมนี้นะปล่อยไทกะออกไปกันเลยนะครับทุกคนก็ไทกะนักฉีดในตำนานนะมาดูกันว่ามันจะทำงานได้ โอ้โหไม่ทะลุมาตะยิงอีกทีหนึ่งบอสเคตายบวกกับเจสสิก้าตายโอ้โหแจ่มนะครับ บอกเลยไอไทกะนี่คือ สุดจริงนะครับ โอเคมูดูริยังยืนเป็น แบบหน้ายิ้มยิ้มแฉงหน้าเหมือนพระอาทิตย์เลยนะครับ แต่พระอาทิตย์สีขาวอ่ะเฮ้ยหน้ามันคุ้นๆนะทุกคนว่าหน้ามันคุ้นๆไหมไอเนี่ยไอตัวของมูดูริยังที่มันหน้ายิ้มแบบเนี้ย โอเคเดี๋ยวโอ้โห เอริสแม็กออกมาก็มูดูริยังน่าจะไม่ได้ยิ้มแล้วแหละคือน่าจะล้มจากแค่นั้นแหละ ดูนะครับว่า หน้ามูดูริยังจะเปลี่ยนหรือเปล่าแต่มันก็หน้าด้านละมูดูริยังเนาะทำหน้าแบบ โอเค น่าจะชนะได้แหละคือตอนนี้นะครับผมไม่มีอะไรทำก็คือรออีเวนต์ธาตุมืดมาอย่างเดียวเลย ก็ อยากให้เป็นตัวที่แบบเจ๋งๆมานะครับไอโยมิเนี่ยก็ถ้า ไม่ต้องเอามาก็ได้ความจริงก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นแล้วตอนนี้คือมันบางมากนะครับ ก็เนี่ยโดนดาวินชีกอฟแบบ สุด โดนดาวินชีกอฟแบบทีเดียวเนี่ยเจสสิก้าแสงความจริงน่าจะมานะครั้งนี้คือแบบผิดหวังจริงๆนะครับ กับกาชาตู้ ธาตุแสงในตอนที่มันกลับมาวันนี้เอ้ยบาฝั่งบาผมทำไมมันยืนแบบนั้นนะ นั่นไงอ๋อมันโดนลำนำเย้ายวน อ๋อโดนสาวล่อโดนสาวล่อโดนสาวน้อยล่อใช่ไหมโดนฮิมาวริล่อนะครับ ก็ตกหลุมรักไปทีหนึ่งแล้วโดนน้ำมนต์สาดส้มคุณใส่ก็หายไปนะครับ ก็ ทำให้กลับมาเหมือนเดิมนะครับ ก็เนี่ยเอาตุ๊กตามาล่อผู้นะครับไอฮิมาวรินี่ก็ เป็น ผู้หญิงที่แบบ นั่นแหละ โอเคยิงโอ้โหไทกะขึ้นพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วก็ฉีดพร้อมกันเลยชู ชู ชูโอ้มูดุริยางก็ปลิวไปเลยนะครับชู ชู โอ้โห โอ้โหนี่ใครจะมาต้านไทกะผมโอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่มีใครยืนได้อะครับทุกคน โหดจริง คือแบบ โอ้ไทกะนี่บอกเลยครับเนี่ยอย่างที่บอกครับก็เมื่อเช้าลงคลิปไปนะครับ ก็สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ คือบอกเลยนะครับว่า หลังจากที่มันอัปเดตเนี่ยการเริ่มเล่นใหม่นี่คือ แตกต่างมากคือไม่เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็เราต้องลองไปดูกันนะครับ ก็คือ step พิเศษก็ไม่ได้เปิดตลอดถึงเล่นถึงเลเวล10มันก็ไม่ได้เปิดนะ เพื่อนก็ไม่ให้ช่วยนะ ก็เล่นอยู่นานเหมือนกันนะ stage หลักกว่าจะได้ปลดล็อกอะไรหลายๆหลายๆอย่างนะครับ ก็ไปดูกันได้นะครับว่าผมลงอะไรไว้นะครับ ก็ เป็นแนวทางสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ก็เนี่ยหาตัวแบบไม่ต้องใช้ ruby เลยนะครับ ก็เปิดเกมมาก็แบบ และที่สำคัญนะครับ มีตั๋วกาชาอีกด้วย ตั๋วกาชาไว้สุ่ม collabo หรือแสงมืดเดือนที่มาถึงนี้ก็ได้ เออ เฮ้ยเพื่อน เอาเพื่อน เพื่อนจะทำแบบนี้กับไม่ได้ โอ้โห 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 ผมว่ามันไม่น่าจะต้านไหวว่ะ โอเค โอเค ลงลูกไฟไปนิดนึงครับ โอ้โห บอทฉลาดมากก็ โอ้โห โอ้โหคือสู้ยังไงแบบเนี้ย ดาวินชีฝั่งนู้นก็คือปังโอเคไหนๆก็จะแพ้และอมตะไปสักทีไทกะลองฉีดให้ดูทีสิลูก ฉีดเป็นขนตาไม่เป็นขนตรงขนตาคือภาพบาดตาชัดๆ โอ้โห ดู เกินนะครับ ก็ฝั่งนู้นเขามีอาริติกินะครับ เป็นอาริติกินี่ก็เป็นตัวที่ผมอยากได้เหมือนกันนะครับ ก็รี skill ทีคือดาวินชีแบบ มึงคลั่งมากเหมือนกิน M150 ไป50ขวด เออ เหมือนกิน M100 ไป50ขวดอ่ะ เออได้ติกิ buff ให้ดาวินชีทีเดียวคือดาวินชีคลั่งมาก คือเสกรัวๆกูจะเสกเสกเสกได้เสกนับได้นับเสก สุดยอด เอาโคนี่มันอย่ามาฉีดอะไรแถวนี้โอ้โหโอ้โหเจอไปไทกะฉีดไทกะฉีดไทกะฉีดเอเลนเอเลนโอ้โหโอ้โหเอเลน มันจะมาอยู่ตรงนี้ไม่ได้ ต้องเจอบลาวไฟจัดการบลาวไฟออกไปลูก ออกมาแล้วเดินแบบนิ่งๆ โอ้โห ไม่ได้เอากำปั้นยัดเอเลนสักทีครับเมื่อกี้สุบ หมุนตัวไปทีหนึ่งนะครับ โอเค ก็ติดอมตะอีก โอ้โหโอเค เดี๋ยวยิงขีปนาวุธช่วยฉุบ เดี๋ยวปล่อยเน้นปล่อยไอ้บราวนี้ออกไปนิดนึง บราวไฟ ทุกคนเอเรนมันกำลังจะมาบุกผมแล้วทุกคนเดี๋ยวให้บราวไฟยิงช่วยนิดนึง โอ้ จะขนาดนั้นเลยเหรอแบบโอ้โหดาวไอ้จระเข้คือกระเด็นแบบรัวมากครับทุกคน ผมว่าน่าจะได้อัพเป็นร่าง hyper แล้วว่ะ รู้สึกว่ามันใช้ดีนะเออ ก็โอเค นี่ดานออกไปได้นะครับ เพราะบาวไฟ two turn นะครับ บาวไฟนี่ไปประกวดไอ้นายแบบนะครับ คือหมุนตัวแบบสุดยอด เดี๋ยวดูมันเดินมานี้ เดินแบบเท่ๆครับทุกคน ฉุบ นี่มีลูกหัวใจด้วยมีโดน buff นี่โดนกำปั้นไปเลยครับ ฝั่งนู้น เออ นี่หมุนเรียงแบบฟุบเจอบาไฟหมุนทีนึงเนี่ยเออ นี่ชนะได้ครับทุกคน ก็ชนะได้นะครับ ก็โอเคนะครับ ก็สุ่มกาชา 7.5 ปีเหรอ ก็อะไรไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก ก็คือแบบ ไม่ได้ลุ้นอะไรหรอกครับทุกคนเอาตัวมาย่อยแบบแท้ๆเลยโอ้ยเดี๋ยวพูดถึงเอาตัวมาย่อยเมื่อกี้ยังไม่ได้ดูห้องทดลองเลยครับก็เพิ่งเข้าเกมมาวันนี้เลยตอนนี้เลยเฮ้ย อันเนี้ยอีกบดำเนี่ยอีกบดำ8ดาวเนี่ย คือผมสุ่มได้กระดานนี้มา3ครั้งแล้วนะ ติดกันเลย ก็เมื่อกี้ทุกคนก็เห็นนะครับว่าผมก็สุ่มได้กระดานนี้เหมือนกันที่ผมกำลังจะรี โอเคเพราะฉะนั้นเหมาครับก็เนี่ยแน่นอนเดือนหน้ามีตัวแม็กซ์แน่นอน1ตัวรีวิวแบบรวดเร็วทุกคนได้ดูนะเราอย่าลืมกดติดตามช่อง Black Ranger ไว้นะครับก็ไม่พลาดข่าวสารดีๆแน่นอนนะครับก็ถ้ามีหลุด collabo อะไรก็จะมาบอกกันนะครับโอ้โหมีเขียดอยู่เยอะเลยนะครับเนี่ยบอกแล้วว่าเขียดผมสะสมไว้เยอะ เฮ้ยมีเขียด hyper ด้วยแต่ ไม่มีตัวแสงมืดไอดีนี้รู้สึกว่าไม่มีดวงกับแสงมืดเลย คืออามงอาม่าสุ่มไม่ได้ collabo เดือนที่แล้วก็ไม่ได้ ได้แต่ไทกะคืออิ่มแล้วนะครับโอเคมา สุ่มกัน มาลุ้นกันนะครับว่าผมจะได้เหมากระดานหรือเปล่าดูสีท่าน่าจะได้เหมาเพราะว่าอันที่ดีที่สุดก็คือกบแดงกบดำ8ดาว โอ้โห โอ้โหไม่น่าจะได้โอ้โหคริสตัลระดับกาก คริสตัลระดับสูง ก็เหลือแร่อีกประมาณโอ้โห เหลือแร่อีกประมาณ900เฮ้ย ปังไม่ไหวครับทุกคนก็ผมทำบุญมาเยอะนะครับ ก็อยากรู้นะครับว่าทำบุญด้วยอะไรใช่ไหมก็ทำบุญด้วย ต้องไปอย่างแรกเลยนะครับก็ต้องซื้อ เรือดำน้ำนะครับไปถวายที่ทะเลนะครับอันนี้ไม่ได้โอเคก็ได้เขียดมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวตรวจเขียดนิดนึงนะครับว่ามีเขียดกี่ตัว หรือว่าต้องไปหาที่นาต่อชนิดพิเศษ8ดาวขั้นสูงสุด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะครับ13 14 15 16 17ตัวขาดอีกแค่3ตัวก็จะสามารถปั้นแม็กได้1ตัวนะครับก็น่าจะรอ collabo แหละ3ตัวเองเหรอก็น่าจะตาราง login 1หอคอยเล่นไปแล้วก็เดี๋ยวให้แค่2ตัวก็หาในห้องทดลองก็ได้นะครับก็โอเค ก็ประมาณนี้นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ สุ่มกาชา 7.5 ปีคือไม่ได้ลุ้นนะครับก็มีครบทุกตัวแล้วที่อยากได้นะครับก็ รอลุ้น collabo อย่างเดียวก็ใครสำหรับใครที่มีครบแบบนี้ก็กดแล้วก็ไป ย่อยแร่ในห้องทดลองแล้วกันนะครับก็คงแบบได้แบบฟรีๆก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะครับโอเคก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง Black Ranger ด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายบู